ก่อนที่เดือนใหม่จะเริ่มขึ้น คุณวางแผนรายรับรายจ่ายของเดือนหน้าแล้วหรือยัง ถ้ายังนี่คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าเงินจะเข้ามาเท่าไหร่ และจะออกไปช่องทางไหน เดือนหน้าคุณอาจจะเจอปัญหาเดิมๆว่าเงินหายไปไหนอีกแล้ว วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆครับ มาแจกฟรีเป็น Template Google Sheet ที่จะทำให้คุณสามารถวางแผนรายรับรายจ่ายแบบรายเดือนล่วงหน้าได้แบบง่ายๆ ไปชมกันครับ ก่อนจะเข้าสู่ Template นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเนื้อหาระบบรายรับรายจ่ายแบบรายเดือนนี้ก่อนว่าคืออะไร มันคือการวางแผนรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเดือนหน้า และเมื่อจบสิ้นเดือนหน้าให้จดว่าผลลัพธ์นั้นตรงกับที่เราวางแผนไว้ไหมนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่าเงินเนี่ยมาจากไหน ใช้ไปกับอะไร ออมเท่าไหร่ และควรจะจัดสรรอย่างไร แค่รู้แค่นี้เราก็จะสามารถบริหารเรื่องของการเงินได้ง่ายขึ้นเยอะครับ ทำไมเราควรที่จะเริ่มวางแผนตั้งแต่ก่อนเดือนใหม่ ให้มองว่าตัวเราเองก็เป็นบริษัทหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรเราก็ควรจะมีแผนล่วงหน้าเสมอ เพื่อเตรียมงบล่วงหน้าไว้รู้ว่าเงินจะพอไหม จะได้วางแผนเงินออมและเงินลงทุนให้ชัดเจน ป้องกันการใช้เงินแบบเดือนชนเดือน และลดโอกาสการติดหนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ คุณโรเบิร์ต คิโยซากิเคยเขียนไว้ในหนังสือขายดีพ่อรวยสอนลูกว่า มันไม่สำคัญครับว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเก็บเงินได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เก็บเงินทันทีครับ อย่าให้รอเมื่อเหลือแล้วค่อยเก็บ ลองใช้ระบบรายรับรายจ่าย Monthly Tracker Template นี้ แล้วคุณจะเหลือเก็บเงินในบัญชีเยอะขึ้นแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมกับสถานที่ดาวน์โหลด และวิธีการใช้งาน Template นี้ครับ ไปชมกันครับ
เว็บนี้จะเป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ ซึ่งผมมีแนบลิงก์ไว้ที่ใต้ description YouTube ของคลิปนี้แล้ว สามารถกดเข้ามาได้ เมื่อกดเข้ามานะครับ ผมจะมีเขียนเนื้อหาทั้งหมดของระบบวางแผนรายรับรายจ่ายรายเดือนนี้ไว้ทั้งหมดอยู่ในบล็อกนี้นะครับ และเมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีสถานที่ที่ใส่อีเมลเนาะแล้วพอกดดาวน์โหลดเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาสู่สถานที่ Copy นะครับ แล้วก็กด Make a Copy เนาะจากนั้นนะครับก็จะขึ้น Template นี้ขึ้นมาเริ่มต้นนะครับให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อของที่เราต้องการก่อนเนาะหลังจากนั้นนะครับในหน้านี้เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 6 องค์ประกอบเนาะโดยเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นชื่อเดือนนะอันนี้เราอาจจะตั้งเป็นเดือนหน้าก็ได้นะครับเนาะอันนี้พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ vary ให้แล้วก็ pop up ขึ้นมาเป็น template ตรงนี้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมทางด้านการเงิน ภาพรวมทางด้านการเงินเนี่ยก็จะเป็นสรุปจากอีก 5 ช่องทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายรับนะครับ รายรับก็จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะฮะแล้วก็รายจ่ายประจำนะครับ อยู่ด้านขวา แล้วก็รายจ่ายผันแปรเนาะเงินออมแล้วก็หนี้สินนะครับ โดยในรายรับเนี่ยนะครับเราก็กรอกลงไปนะว่าเรามีรายรับจากช่องทางไหนบ้างนะครับ อาจจะมีเงินเดือน บางคนอาจจะมีรายได้เสริมเนาะมีสอนพิเศษนะครับ มีขายของออนไลน์ หรือมีของขวัญมีโบนัสต่างๆเนี่ยให้กรอกงบประมาณลงไปด้านซ้ายก่อน นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการวางแผนก่อนในช่วงก่อนถึงเดือนนั้นๆนะครับ แต่เมื่อ พอมาถึงเดือนนั้นๆนะครับ เงินเดือนเนี่ยอาจจะได้เท่าเดิมอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็น fix รายเดือน แต่ว่ารายได้เสริมเนี่ยในเดือนนั้นๆเนี่ยเราประมาณไว้ว่าอาจจะได้ประมาณ 5,000 เนาะ แต่ว่าในเดือนนั้นเนี่ยเราขายของหรือว่าสอนพิเศษได้อยู่แค่ 4,500 นะครับ พอกรอกจบสิ้นเดือนนั้นนะครับ ก็อาจจะมีส่วนต่างอยู่ที่ลบ500นะครับ แล้วก็ โบนัสของขวัญเนี่ยนะครับอาจจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก 500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเทียบกันระหว่างงบประมาณกับผลลัพธ์เนาะ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของตัว ผลลัพธ์ตัวนี้ด้านล่างเนี่ยแหละนะครับ มาทำเป็น percentage ให้ดูว่า สัดส่วนของรายรับของเราเนี่ยนะครับหลักๆมาจากไหนนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็มาจากเงินเดือนถึงระดับ 80% เลย นะครับ แต่ว่ารายได้อื่นๆเนี่ยอาจจะมีประมาณ 20% อันนี้ก็จะเป็นให้ดูสัดส่วนได้ง่ายๆเป็น donut chart นะครับ ในส่วนของตัวอื่นเหมือนกันนะครับเนาะรายจ่ายประจำเนี่ยก็จะเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายทุกเดือน มีพวกค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่เรา สมัครแบบรายเดือนไว้นะครับบางคนอาจจะมียิมนะครับมี Netflix เนาะมี YouTube นะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ Google Drive ต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้กรอกลงไปเลยนะครับจะกรอก ไม่ยากเนาะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นรายเดือนอยู่แล้วแล้วก็ผลลัพธ์พอจบสิ้นเดือนมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับก็มากรอกอีกทีหนึ่งเนาะรายจ่ายผันแปรนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนนั้นๆนะครับหรือเดือนหน้าเนาะว่า เรามีค่าใช้จ่าย เดือนนั้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเดือนนั้นนะครับเราอาจจะต้อง ไป เดินทางไปข้างนอกเยอะเนาะหรือว่าเดินทางไป ต่างจังหวัดเยอะนะครับตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขึ้นอยู่กับเดือนนั้นๆเนาะค่าอาหาร กินเองกินนอกบ้านเนาะ ค่าเดินทางนะครับซื้อของใช้ในบ้านสังสรรค์เที่ยวเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับอันนี้ก็มากรอกไว้ในรายจ่ายผันแปร ส่วนเงินออมนะครับ เงินออมเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นสิ่งแรกนะครับในเดือนถัดไปเนี่ยที่เราควรจะวางแผนก่อน เพราะว่าถ้าเราวางเงินออมไว้ว่าโอเคเราจะออมเงินเดือนละ 5,000 เดือนละ 6,000 เนาะนะครับถ้าเราใส่ช่องนี้ไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นภาพและวางแผนเรื่องของรายจ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับเช่น เดือนนี้เนี่ยเรา เราต้องการวางแผนเดือนหน้านะครับ เงินออมอยู่ที่ 6,000 นะครับ เป็นออมฉุกเฉินเนาะอาจจะเป็นเงินปันผลนะครับออมในหุ้นปันผลเนาะหรือออมในกองทุนปันผล หรือออมในทองนะครับ หรือว่า จะเป็นการไว้ซื้อหุ้นซื้อบิตคอยอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็อยากให้วางไว้ในตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้คือหนี้สินนะครับหนี้สินในตรงนี้เนี่ยผมวางเป็นเรื่องของ การ ซื้อทรัพย์สินแล้วกันนะครับ แต่มันเป็นหนี้สินก่อนเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการผ่อนรถนะครับ เราซื้อรถ B car มาคันหนึ่งเนาะประมาณ 600,000 ผ่อนเดือนละ 7,000 บาท อันเนี้ยก็วางลงไปเนาะ โทรศัพท์นะครับ เรามีซื้อ iPhone มานะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะซื้อบ้าน นะครับเนาะหรือว่าหนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะวางไว้ในส่วนของหนี้สิน คราวนี้นะครับในส่วนของ 5 องค์ประกอบนี้ ก็จะสรุปออกมาเป็นกราฟนะครับด้านซ้ายมือ ตัวแรกเนี่ยก็คือรายรับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ summary นะครับตัวผลลัพธ์ของรายรับตรงนี้ขึ้นมาด้านซ้ายบนตรงนี้ รายจ่ายประจำเหมือนกันนะครับ รายจ่ายผันแปร เงินออม แล้วก็หนี้สิน อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างทั้งหมดของ template นี้เนาะ เมื่อเราได้วางแผนตัวนี้เนี่ยนะครับได้ ค่อนข้างดีแล้ว มันจะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดของเดือนหน้านะครับ ว่าเราควรจะใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง จะเหลือเงินออม เงินลงทุนเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เราสามารถขยับนะช่องทางไหนเพิ่มหรือลดบ้างได้ไหมนะครับ การที่เราวางแผนแบบนี้ในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถ control เรื่องของ flow ของเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นความมั่งคั่งของเราในอนาคตได้แบบในระยะยาว แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดไปเลยเพียงเปลี่ยนแค่เดือนและปีนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ